สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เช้านี้ก็พาสีขาสายบุญ ออกมารอใส่บาตรเหมือนเดิม มีพี่บิ๊ก ข้าวจี อันนี้หมาของคนข้างบ้านนะคะ เนี่ยตัวนี้ แล้วก็มีข้าว ป้าน ไหนแล้วข้าวต้มเมื่อกี้นะข้าวต้มอ่ะ หนูไม่ซนเลยแม่ หนูไม่ซนเลย หนูไม่ซนเลย กระโดดตุ๊บ ตุ๊บ ดูสิลูกพระมายัง โอ้ย หล่อมาก หล่อจริงๆ โอ้พี่บิ๊ก พี่บิ๊กนอนรอนะลูก ดูที่พระมายังลูก ดูที่พระมายัง เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ ทุกคน จะมีหมาสองตัวมากับหลวงพ่อด้วยนะคะ ชื่อพี่มอมกับพี่ปุย เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ เช้าวันพุธ รับพรเช้าวันพุธนะคะ โน่นโน่นเข้าป้านเข้าป้าน กระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว โน่นข้าวต้มข้าวต้ม ตุบ อันนี้ก็หมาของคนข้างบ้านเหมือนกัน อันนั้นหมาแม่นงพี่บิ๊ก โอ้ย ไม่ต้องสะกิดลูก นั่งรอนิ่งๆเลยลูกเข้าป้าน เขาจีไปไหนหนู อือหือ รักจัดเลยนะ รักแม่นงจัดเลย ขุนข้าวทุกวันเนาะ หมาแมวบ้านนี้ไม่มีตัวไหนที่จะไม่รักแม่นงนะคะ เพราะว่าแม่นง ขุนข้าวทุกวัน คุยกันกอดกันทุกวันเนาะ เราคุยกันเหมือนคนเลยเนาะ <laughs> อะไรนะลูก ข้าวปั้นครับ เตรียมแล้วเตรียมเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว โอ้โห หนูไม่ซนเลยป้านลูก หนูไม่ซนเลย ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันกับแม่นงนะคะ ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะ บุญหนุนนำในทุกๆสิ่งนะคะ ใส่บาตรเช้าวันพุธนี่วันพฤหัส โน่นโน่นนั่งรอรอบนนู้นเลย ลูกชายแม่นง ข้าวป้าน นี่คือข้าวต้ม ป้านเห็นนกร้องไหมลูกหนู ป้านเอ้ย ไหนแล้วข้าวจี่อะ เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะทุกคน รับพรวันพฤหัส นี่ลูกชายแม่นง นี่ข้าวปั้น อันนี้ลูกสาว ข้าวต้ม <laughs> รู้แล้วลูก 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 ไม่ต้องเรือมีแม่เรือ พูดผิด ไม่ต้องเลียมือแม่ <laughs> ไหนล่ะ ไปไหนละปั้นน่ะ ไอ้สุดแสบเข้าปั้นไปไหนล่ะ โอ้โหมาอีกแล้วหนึ่งตัว มาอีกแล้วหนึ่งตัว แน่แน่ข้าวต้ม เดี๋ยวถ้าเราอะ ต้ม ดีๆลูก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ